ชวนเพื่อนๆมาทำต้มเลือดหมูสูตรนี้ไม่ใส่เครื่องในนะครับทำแบบง่ายๆทานเองที่บ้านเมนูมื้อเช้าซดร้อนๆแก้หนาวมีแค่เลือดหมูหมักปั้นก้อนกับกระดูกเล้งเปื่อยๆครับ เรามาเริ่มที่ต้มน้ำซุปกันก่อนเลยครับให้เราตั้งน้ำพออุ่นๆครับไม่ต้องร้อนนะครับน้ำอุ่นนี่จะช่วยดึงความหวานดึงไขกระดูกออกมาได้ดีกว่านะครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระดูกเล้งนะครับ ใส่เกลือป่นครับ พอน้ำเดือดมีฟองก็ช้อนออกให้หมดเลยนะครับ ช้อนฟองเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมครับ รากผักชีพริกไทยบดหยาบๆซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวดถ้าใครไม่มีน้ำตาลกรวดก็ใช้น้ำตาลทรายสักหนึ่งช้อนชานะครับ เสร็จแล้วหรี่ไฟอ่อน ปิดฝาแง้มๆครับต้มด้วยไฟอ่อนอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน กระเทียมตำหยาบๆครับ เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆนะครับจนสุกเหลือง กระเทียมเจียวเนี่ยนอกจากเราเอาไปโรยตอนทานแล้วนะเราจะใช้หมักหมูด้วยนิดหนึ่งครับ พอเจียวมาจนสุกเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ครับก็ปิดแก๊สได้เลย เรามาหมักหมูกันต่อครับผมใช้เป็นหมูสับนะครับเกลือป่น ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แป้งมันครับทำให้หมูนุ่มเด้ง น้ำเปล่า กระเทียมเจียว นวดให้เข้ากัน เวลาหมักหมูนี่ผมไม่ชอบใส่สามเกลอนะครับโดยเฉพาะเมนูที่มาทำมาต้มจืดต้มเลือดหมูนะครับผมจะใส่เป็นกระเทียมเจียวผมว่ามันหอมกว่าครับ ถ้าเรายังไม่ได้ทำก็เราไปแช่ตู้เย็นได้นะครับช่องธรรมดาแต่ถ้าจะทำเลยก็ไม่ต้องแช่ก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปปั้นก้อนนะครับ ขนาดก็ตามที่เราต้องการเลยปั้นเป็นก้อนกลมๆเนี่ยครับตอนนี้ผมต้มน้ำซุปมาได้ชั่วโมงยี่สิบนาทีครับเดี๋ยวมาดูกัน มีไขลอยด้านหน้าเนี่ยเราก็ช้อนออกได้นะครับ เราตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนี่ก็จะได้น้ำซุปใสๆแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็ชิมรสชาติดูอีกรอบครับ ผมก็จะเพิ่มซีอิ๊วขาวอีกหน่อยครับ น้ำตาลทรายนิดนึงเสร็จแล้วก็เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเราตุ๋นมาด้วยไฟอ่อนๆเราจะใส่หมูสับปั้นก้อนของเรานะครับ ตักน้ำซุปราดลงบนหมูปั้นก้อนของเราเนี่ยครับ แล้วก็ใส่ลงไปครับ ทีนี้ก็รอให้หมูก้อนเราสุกพอหมูสับปั้นก้อนเราลอยขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าสุกนะครับ ใช้ได้เลยนะครับน้ำซุปผมชิมดูแล้วเข้มข้นมากครับเดี๋ยวผมจะยกไปอีกเตาหนึ่งนะครับ ลวกเลือดหมูกันนะครับตั้งน้ำให้เดือด เลือดหมูหั่นเป็นชิ้นก็ตามชอบครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ตักได้เลย ให้เราแช่น้ำธรรมดาไว้นะครับ จัดเลือดหมูก้อนแล้วก็เล้งนะครับ ใส่ชาม พร้อมด้วยตำลึงแล้วก็ขึ้นฉ่าย เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำซุปนะครับ โรยด้วยกระเทียมเจียวครับ พริกป่นครับ ก็พริกน้ำส้มครับ น้ำตาลครับ น้ำปลานิดนึงครับ คลุกเคล้าซะหน่อย ต้มเลือดหมูก็ต้องชิมเลือดหมูก่อนครับ นุ่มเด้งกำลังดีเลยครับ นะครับ หมูสับ หมูหมัก หมูก้อน ข้างในครับ ทานกับข้าวสวย หมูก็นุ่มเด้งครับ รสชาติกลมกล่อม โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ บางช่วงก็มีลมหนาว มีอากาศหนาวๆนะครับ เมนูนี้จะเหมาะมากครับ สูตรนี้ไม่มีเครื่องในนะครับ สำหรับคนไม่ทานเครื่องในนี่เหมาะเลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ